ปีนี้ที่รอคอย3จังหวะมหามงคลแห่งชาวราศีตุลที่จะรุ่งโรจน์โดดเด่นที่สุดในรอบ 12 ปี คุณจะมีบาทฐานบริบทที่เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ รู้แล้วอย่านอนรอน้ำขึ้นให้รีบตัก คู่ และหุ้นส่วนพารวยฟันธง ดวงชะตาท่านที่เกิดลัคนาราศีตุลประจำปีพุทธศักราช 2569 ปีนี้เป็นปีแห่งความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตและการงานหลายสถาน คุณต้องคิดใหม่ทำใหม่ เริ่มต้นลงมือกระทำจะน้อมนำไปสู่ความสำเร็จอย่างรุ่งเรืองที่โดดเด่นที่สุดในรอบ 12 ปีฟันธงครับ คุณที่เกิดลัคนาราศีตุล วันนี้เป็นวันที่รอคอย ผมก็รอคอยว่าผมก็เกิดราศีนี้ในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมันแปรปรวนวิปริตคืออดทนน่ะ ให้กำลังใจปลอบกันเพราะว่ามันเป็นเวลาแห่งการดิ้นรนต่อสู้ เราอย่าไปเอาอารมณ์นั้นมาติดกับเรานะพอสิ้นปีเก่า คือปี 2568 แล้วเริ่มต้นเข้าสู่ปีใหม่คือปี 2569 แล้วเห็นไหมเลข 6 เป็นดาวศุกร์เลขประจำตัวของชาวราศีตุล และ9ก็แปลว่าก้าวหน้าตุลก้าวหน้าโดดเด่นรุ่งโรจน์ พลังแห่งดาวพฤหัสบดีที่โคจรอยู่ในมุมดีทั้งโคจรอยู่ในเรือนสู่พระแปลว่าเรือนแห่งความสำเร็จที่เป็นพลังขับเคลื่อนเป้าหมายทั้งจะจรเข้าเรือนกัมมะในรอบ 12 ปีที่เป็นมหาอุดแปลว่า เจิดจรัสรุ่งโรจน์ในปี 2568 ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเกิดชาวราศีตุลคิดก่อเกิดฝันมีเป้าหมายชัดเจนมันจะมาขยายผลแห่งความสำเร็จให้เกิดเป็นผลประจักษ์ในช่วงวันที่ 23 ธันวาคมปีที่ผ่านมาจนถึงวันที่ 30 พฤษภาคมของปี 2569 แปลว่าเป็นจุดที่ขยับขับเคลื่อนเดินหน้ามีโอกาสจะประสบความสำเร็จและประการสำคัญคือมีมุมที่โดดเด่นเป็นผลดีและประเด็นสำคัญคือราหูโคจรเข้าเรือนปุตตะ แปลว่าโปรเจกต์โครงการงานต่างๆฉลุย ตั้งแต่ 5 พฤษภาปีที่แล้วถึงปลายปี 2569 ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุโคจรเป็นอริ พันธุเป็นอริ ตีความได้มากมาย แปลว่าเป็นศัตรูกับบ้านจริงๆแล้วไม่ใช่หรอกไม่ได้กลับบ้านเพราะงานเยอะในเรื่องของการงาน คุณจะมีบาทฐานบริบทที่เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ถ้าไม่รู้ ว่าอะไรจะเปลี่ยนแปลงและจะตัดสินใจอย่างไรเนี่ยคุณพลาดแล้วที่ปีนี้คุณไม่ได้รู้ เรื่องราวของอนาคตล่วงหน้าจากโหราศาสตร์เพราะจะเป็นแนวทางที่ทำให้ขยับขยายปีนี้ที่รอคอย มุมของเรื่องของการงานเนี่ยแปลว่าปีไหนดวงไม่ดีขยันให้ตายให้สุดกำลังก็ไปไม่ได้นะกลับตัวก็ไม่ได้ไปต่อไปก็ไปไม่ถึงอย่างนั้นแหละเข้าใจไหมที่ในปีที่เราอยากจะทำใหญ่แต่บังเอิญยังไม่ถึงดวงไม่ได้เพราะฉะนั้นปีนี้ปี 2569 ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าเรือนกัมมะเป็นมหาอุดในรอบที่2 31 พฤษภาคมถึง 20 ตุลาคม ซึ่งรุ่งโรจน์มากและยังมีอีกช่วงหนึ่งนะ จะถึงเมื่อไหร่นั้นเนี่ยมีเชิงลึก ลึกกว่านี้ ยังไม่บอกอะนะ ตรงนี้จะต้องไปติดตามดูในฟันธงเวิลด์มีคำตอบเชิงลึกสมัครเป็นสมาชิกเลยมีคำตอบคุณจะได้ไม่พลาด เคล็ดเกร็ดมงคลบุญกริยาเพราะบุญกริยานั้นเป็นอาหารทิพย์ที่หล่อเลี้ยงดวงจิตผมพูดในฐานะที่ผมเป็นคนใฝ่บุญบ้าบุญมายาวนานนะ บุญไม่ใช่เป็นการสร้างภาพผมแต่เป็นการหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณคนจะพูดเรื่องบุญได้ไม่ใช่แปลว่าสักแต่ว่าพูดมันต้องเป็นคนอยู่ในเส้นทางนี้ผมทำมาตลอดเวลาในการของชีวิตเนี่ยเป็นที่ประจักษ์แจ้งจนคนเอามาด่าได้ว่าน่าจะมีประโยชน์แต่จริงไม่ได้มีประโยชน์อย่างเดียวคือประโยชน์บุญปีนี้คุณรวยแน่ ถ้าเกิดคุณมียุทธศาสตร์มีเป้าหมายขอให้แบ่งส่วนหนึ่งของบุญไปทำบุญในถาวรวัตถุที่กำลังเสื่อมโทรมโบสถ์พังวิหารพังศาลาพังหรือจะเป็นการสร้างประโยชน์ให้เกิดกับโรงพยาบาลนะที่เขาอนาถาหรือจะเป็นเด็กกำพร้าคนยากไร้หรือจะเป็นสัตว์ที่เดือดร้อนทั้งหลายเนี่ยทำไปเถอะครับมันเป็นความสุขและเป็นกำลังเราไม่ได้หวังหรอกว่าบุญมันจะส่งผลอะไรแต่มันเป็นความสุขตั้งแต่แรกที่ได้ทำควรมองหาวัดที่มีพระมีศีลมีธรรมงาม ไปประกอบร่วมบุญทำนุบำรุงกับท่านเช่นหลวงตาสิริอินทสิริวัดถ้ำผาแดงผานิมิตรจังหวัดขอนแก่น นะสร้างสังเวชสถานสี่หลวงพ่ออินทวายนะที่กำลังจะสร้างเจดีย์หลวงตามหาบัวหรือจะเป็นหลวงพ่อสุธรรมวัดป่าบรรดานะหรือพระครูบาเจ้าเทืองเนี่ยท่านก็จะมีวัดใกล้บ้านวัดบ้านเกิดก็ไปทำเถอะครับ ทำตามกำลังแต่ควรทำเราก็ทำสะสมไปเรื่อยๆให้เป็นอุปนิสัยมงคลอนุสติระลึก คือปีนี้ชาวราศีตุลเมื่อดวงจะขึ้นสู่สูงสุดเนี่ยควรมีพระสมเด็จบูชาติดตัว จะสมเด็จที่เขามีอยู่แต่ชั้นเดิมสมเด็จวัดระฆังบางขุนพรหมเกศโยแพงหน่อย สมเด็จอรหังหรือจะสมเด็จที่พอจะหาได้ในยุคหลัง นะปีนี้ผมจึงตั้งใจสร้างพระสมเด็จแจกครับชื่อว่าพระสมเด็จโหราธิบดีและพระสมเด็จมหาเศรษฐีเมื่อหลายปีก่อนนู้นสร้างพระสมเด็จแสนล้านเดี๋ยวนี้หาไม่เจอแล้วนะครับมีคนเอาไปบูชาหมดแล้วเดี๋ยวหาโอกาสรับพระมงคลจากผมให้ได้เดี๋ยวช่องทางใดช่องทางหนึ่งหรือคุณอาจจะมีพระสมเด็จประจำบ้านมาเลี่ยมแขวนหน่อยนะครับจะเป็นมงคลพระสมเด็จไงถือว่าสูงสุดนะครับ ควรจะหาน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์มาอาบตัวเช่นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากวัดต่างๆแต่ผมก็มีน้ำอบคันธมาศเนี่ยผสมน้ำมนต์น้ำพันพันพิธีเนี่ยผสมน้ำอาบตัวให้เป็นมหามงคล เนื่องด้วยดัชนี จะโคจรเข้าราศีกรกฎเป็นมหาอุดเนี่ยราศีกรกฎเป็นราศีแม่ธาตุน้ำไงควรจะมีกำลังธาตุน้ำมาหนุนเนื่องให้ไหลลื่นหรือเกิดการขับเคลื่อนเนี่ยความหมายควรจะมีเหรียญสร้อยรูปหล่อเหรียญพระราหูเนี่ยติดตัวประจำตนราหูเนี่ยเปลี่ยนดวงชะตาจากร้ายกลายดีนะมีกำลังฤทธิ์นะในแผ่นดินไทยมีเทพอยู่2องค์ที่เป็นยักษ์นะมีฤทธิ์นะพระราหูกับท้าวเวสสุวรรณนะ มีกำลังมากนะควรจะหาพระราหูทรงครุฑหรือท้าวเวสสุวรรณติดตัวประจำตน นะบูชาไว้บางทีไปไหนเนี่ยเรามีเทพคุ้มครองตนก็ดีกว่าโดดเดี่ยวและเดียวดายนะครับนี่คือเรื่องราวของดวงชะตาชาวราศีตุลที่จะเป็นปีแห่งความรุ่งโรจน์ อย่างรุ่งเรืองและยิ่งใหญ่ ในรอบ 12-30 ปีก็ขอให้สิ่งดีๆตามที่ได้พยากรณ์ตามหลักโหราศาสตร์ไทยจงเกิดปรากฏสำเร็จแก่คุณที่เกิดในราศีตุลทุกคนเทอญฟันธงครับ